สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาแต่งเค้ก DIY สำหรับวันวาเลนไทน์กันครับ สำหรับเค้ก DIY ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อบเค้กไม่เป็น หรือว่าตีเค้กไม่เป็นก็สามารถทำได้ครับ และผมยังจะใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดอีกด้วยครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมเลยครับ ก็คือเนื้อเค้กบัตเตอร์เค้กครับ หรือจะเป็นเนื้อเค้กชนิดอื่นๆก็ได้ที่เพื่อนๆสามารถหาได้ครับ เนื้อบัตเตอร์เค้กแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับ สำหรับวันนี้เราจะเปลี่ยนบัตเตอร์เค้กให้เป็นเค้กน่ารักน่ารักสำหรับมอบให้กับคนที่เรารักในวันพิเศษครับ จากนั้นผมก็จะใช้คัตเตอร์ลิงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง นิ้วครึ่ง ตัดเนื้อเค้กของเราออกมาให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราจะเตรียมเนื้อเค้กสำหรับแต่งหน้าเค้กทั้งหมด สาม ชิ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีวิปปิ้งครีมกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมครับ และสำหรับวันนี้ผมจะไม่ใช้เครื่องตีไฟฟ้าครับ ผมจะใช้เป็นตะกร้อมือแทนครับ เพราะว่าเมนูนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่มีอุปกรณ์ในการทำเค้กครับ ผมจะตีวิปปิ้งครีมด้วยตะกร้อมือจนส่วนผสมของวิปปิ้งครีมข้นขึ้นและตั้งยอดแข็งครับ ซึ่งจริงๆแล้วการใช้ตะกร้อมือก็ตีไม่นานครับ แต่อาจจะเมื่อยมือนิดหน่อยครับ เวลาที่ผมใช้ในการตีก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ จากนั้นผมก็จะเติมสีผสมอาหารลงไปครับ วันนี้ผมใช้เป็นสีชมพูครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้สีเข้มสีอ่อนสามารถปรับตามชอบได้เลยครับ พอเราผสมสีจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็นำวิปปิ้งครีมใส่ถุงบีบ เพื่อเตรียมไปแต่งหน้าเค้กกันเลยครับ และขั้นตอนต่อไปเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นจานรองถ้วยกาแฟสำหรับเป็นฐานรองเค้กครับ เราจะนำบัตเตอร์เค้กชิ้นแรกมาวางให้อยู่จุดกึ่งกลางของจานครับ แล้วก็จะใช้วิปปิ้งครีมที่เราเตรียมเอาไว้ครับ บีบให้ทั่วบนเนื้อเค้กครับ แล้วก็นำบัตเตอร์เค้กชิ้นที่สองมาวางประกบครับ แล้วก็บีบวิปครีมลงไปที่หน้าเค้กครับ นำบัตเตอร์เค้กชิ้นสุดท้ายมาประกบเป็นชั้นที่สามครับ จากนั้นก็ใช้ไม้พายค่อยๆปาดขอบด้านข้างครับ เพื่อเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เค้กทั้งหมดสามชั้นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปาดครีมให้ทั่วทั้งก้อนครับ โดยเราจะค่อยๆบีบครีมจากถุงบีบและค่อยๆหมุนจานเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแป้นหมุนสำหรับแต่งเค้กก็จะง่ายขึ้นกว่านี้ครับ วันนี้ผมก็จะทำให้เพื่อนๆที่ไม่มีแป้นหมุนครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ พอเพื่อนๆบีบครีมด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถบีบครีมด้านบนต่อได้เลยครับ จากนั้นก็ใช้ไม้พายค่อยๆเก็บรายละเอียดปาดครีมให้พอเรียบครับ พอเราปาดด้านข้างเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็มาปาดหน้าเค้กต่อให้เรียบครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีอุปกรณ์ปาดหน้าเค้กอยู่แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่มีได้เลยครับ แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นไม้พายทำให้เพื่อนๆที่ไม่มีอุปกรณ์ให้ดูครับ เพื่อให้ขอบเค้กของเราสวยงามยิ่งขึ้นครับ ผมจะใช้ไม้พายครับ ค่อยๆปาดขึ้นด้านบนแบบนี้ครับ จนรอบเค้กของเราเลยครับ ขอบเค้กของเราก็จะมีความเรียบเนียนยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราปาดขอบเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเก็บรายละเอียดที่หน้าเค้กอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นก็เช็ดขอบจานที่เป็นฐานเค้กให้เรียบร้อยครับ เพื่อความสะอาดและความสวยงามครับ เค้กที่เราปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆนำไปแช่ตู้เย็นครับ เพื่อให้ครีมของเราเซ็ตตัวดีสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ และขั้นตอนต่อไปเราจะมาละลายไวท์ช็อกโกแลตกันครับ โดยจะเตรียมน้ำร้อนหนึ่งถ้วยครับ และนำไวท์ช็อกโกแลตใส่ถ้วยอีกหนึ่งใบและมาวางบนถ้วยที่มีน้ำร้อนครับ ไวท์ช็อกโกแลตที่ใช้จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กรัมครับ ให้เพื่อนๆใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนไวท์ช็อกโกแลตจนละลายจนหมดครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยครับ แล้วให้นำไปใส่ถุงบีบเตรียมเอาไว้สำหรับแต่งหน้าเค้กกันครับ และนี่คือเค้กที่เราแช่เย็นจนเซ็ตตัวดีเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็จะนำไวท์ช็อกโกแลตที่ใส่ถุงบีบครับ ตัดปลายถุงบีบเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยนำมาบีบที่ด้านข้างเค้กให้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ พอเราบีบไวท์ช็อกโกแลตตกแต่งด้านข้างเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็นำเค้กของเราไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้ไวท์ช็อกโกแลตเซ็ตตัวดีครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะนำไวท์ช็อกโกแลตที่เหลือมาทำของตกแต่งเค้กกันครับ โดยให้เพื่อนๆเตรียมกระดาษไขครับ แล้วให้นำไวท์ช็อกโกแลตไปใส่ถุงบีบใบใหม่ครับ แล้วก็ตัดปลายให้เล็กๆแบบนี้ครับ จากนั้นก็จะนำไวท์ช็อกโกแลตมาวาดเป็นรูปหัวใจสำหรับตกแต่งเค้กครับ ผมก็จะวาดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ พอเราวาดรูปหัวใจได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็นำเข้าตู้เย็นครับ เพื่อให้ช็อกโกแลตของเราเซ็ตตัวครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำมาแต่งหน้าเค้กกันครับ ตอนนี้เค้กของเราแช่ตู้เย็นแล้วก็เซ็ตตัวดีเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยครับ และนี่ก็คือไวท์ช็อกโกแลตที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ และผมก็เตรียมสตรอเบอรี่สำหรับแต่งหน้าเค้กด้วยครับ จากนั้นเราก็ตกแต่งหน้าเค้กได้ตามชอบครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้ก DIY ในวันนี้วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังเป็นมือใหม่และยังทำเค้กไม่เป็นครับลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูได้ครับ แถมยังได้เค้กน่ารักน่ารักไปเซอร์ไพรส์ให้กับคนพิเศษของเราอีกด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับและยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ